เช้าวันที่2ถูกต้อนรับด้วยความอบอุ่นจากซอมบี้2ตัวไฟอย่างลุก เบื่อแล้วอยู่ในถ้ำอยากอยู่ตามธรรมชาติมากกว่า ก็เลยออกเดินทาง ผมเดินเลาะภูเขาไปมาก็เจอกับบ้าน NPC หลังหนึ่ง เปิดประตูเข้าไปแล้วดูเหมือนจะเป็นโรงกลั่นไวน์หรืออะไรสักอย่าง ซึ่งก็ไม่แน่ใจก็ถามลุงดู ลุงบอกไม่รู้เว้ย ด้วยความสงสัยและมือซนว่ามันหยิบได้หรือเปล่า ก็เลยหยิบขึ้นมาดูว่ามันคือไวน์อะไร ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนเดิม การเดินทางไกลก็ต้องมีกระเป๋าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก เพราะว่าเราเก็บของไม่พอนั่นเอง เดินมาลาลุง NPC สุดแสนจะหล่อ พบกับธรรมชาติอันสวยงามที่มีหิ่งห้อยบินอยู่หลายตัว แล้วก็ถ้ำมากมายที่มีน้ำอยู่ข้างล่าง แล้วก็ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาก็ไปเจอกับ น้ำตกสุดมหัศจรรย์ใบบัวบก Crack Gardens อะไร ไอ้ผมมันก็ดวงสมพงษ์กับพวกแคมป์โจรด้วยสิ ในเรื่องร้ายๆก็ย่อมมีเรื่องดีอยู่เสมอ เดินมาพบกับหมู่บ้าน NPC ที่อยู่บนต้นไม้ ซึ่งมันดึกแล้วก็เลยขอนอนหน่อยละกันทุกคน สวัสดีครับ เจอกัน Day 3